แล้วน้องล่ะ น้องไม่มีถุงอ่ะ
ขนมอะไรอะดีม ทาโร่เหรอ
เรื่องราวหาย
ถ่ายรูป
ไหนดูสิ โอ้โห มันยาวยังไง
ไม่ใส่แล้วเดี๋ยวมันก็ทิ้ง
เห็นไหม
กินยาวยาวออกหมด กินหมดไหมนะกินให้หมดเด้อ มันยาวมากเลย
บดโลก กระทิ้งบดหน้า
นี่นะลูกถุงขยะนะเอาใส่ขยะนะ
หมดหมดจะเอาของพี่ดีมนะ แบ่งกันนะแล้วนะ
เอา
อร่อย
ดีม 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 น้องดีม อะไร
สูตรมัน
กินไส้เหรอ
ไส้ใหญ่
ฮะ ไส้ใหญ่เฮ้ย
สูตรมัน ตัวกินมันยังไง
เออ อันนี้ค่อยมีประโยชน์หน่อย
ไอ้โบไอ้โบ
เอาอย่างละคะเนี่ยไปเหยียบที่ละขนม
เออดีๆอย่าไปคุณนุช
ลูกเก็บขึ้นแล้วเก็บคืนไม่ล่มนะ
อ่า
แต่ให้ตุ้งกินด้วย
เอา ให้กุ้งกินด้วย โอ้เหนียววะล่ะ เป็นตาเหนียวค่ะ